ในวันที่เราอยากจะ present งานในมาดแบบ business look business look คืออะไรคะ business look คือวันที่เราจะต้องแบบต้องการความเนี้ยบแบบขั้นสุดการเจรจา ต้องการความมั่นใจ แต่ไม่อยากใส่สร้อยคอที่มีพระแบบเยอะๆทำให้เสียลุคดูได้ ลองใช้แหนบทองคำแบบฝังเพชรดูค่ะ ทองคำฝังเพชรประกอบด้วยก้ามปูที่สามารถสลับสับเปลี่ยนใส่พระห้อยได้ 2-3 องค์ องค์เดียวแบบมั่นใจเด่นๆไปเลยก็ดูดีค่ะ เพิ่มความเนียนนะคะที่ลูกค้าสามารถเหน็บได้ทั้งสองฝั่งแบบฝังเพชรและแบบเรียบเกลี้ยงเงาแหนบมีความหนาแบบขั้นสุดทนทานรองรับน้ำหนักพระได้ดีมากก้ามปูก็เป็นขนาดไซส์กลางที่รองรับพระสมเด็จองค์โตๆได้อย่างง่ายดายค่ะ มาให้สุดพิเศษสำหรับลูกค้าของเราที่อยากจะได้งานแหนบทองคำแบบฝังเพชร ใครไม่ชอบความหรูหรา ชอบความเรียบง่ายซอขอแนะนำให้เป็นแหนบแบบจิกลายแบบนี้ค่ะ หนักกลางๆ พร้อมก้ามปูแบบสปริง สามารถบิดหมุนตรงนี้นะคะ วิธีในการทำก็คือบิดบิดบิดตรงนี้เพื่อให้หัวที่เป็นตัวโค้งเนี่ยนะคะ งอขึ้นมานะคะแบบนี้นะคะ อ้ากว้างขึ้นมาเพื่อที่เราจะคล้องพระได้แล้วเราก็บิดบิดบิดปิดลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นช่องว่าง ซึ่งเป็นแบบยอดนิยมที่ส่วนใหญ่นิยมทำกันกับแหนบทองคำค่ะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาด ขนาดมินิขนาดกลางและขนาดใหญ่แล้วแต่ความชอบงบของแต่ละท่านค่ะลวดลายก็มีให้เลือกแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะน้ำหนักก็กลางๆสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีสำหรับพระขนาดไซส์เล็กกลางและก็ใหญ่นะคะ จัดกันไปตามความต้องการและงบของแต่ละท่าน ใครที่ชอบเรียบๆไปเลยก็มีเหมือนกันค่ะละ 6,000 กว่าบาทขึ้นไปเลยนะคะ แล้วแต่งบของแต่ละท่านและน้ำหนักทองของแต่ละวันนะจ๊ะ accessory หนึ่งนะคะที่เป็นยอดฮิตมากๆ และลูกค้าถามหามานะคะ ก็คือก้ามปูค่ะ แต่ก้ามปูแบบพรีเมียมก็คือก้ามปูแบบล็อก 2 ชั้น ซึ่งเป็นก้ามปูแบบฝังเพชร ซึ่งปกติแล้วลูกค้าก็จะได้เจอแต่ก้ามปูแบบเรียบๆทั่วไปใช่ไหมจ๊ะใครชอบแบบนี้นะคะ จัดกันได้ที่ร้านของเราค่ะ สั่งทำมาพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีพระของรักของดีแล้วอยากจะล็อกให้มั่นใจแบบสุดๆสุดๆคือสุดๆจริงๆค่ะ ที่ในการทำคือแกะหนวดกุ้งออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวพระเข้าไปข้างในแล้วก็ล็อกเบิ้ลอีกชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งมีขายที่หน้าร้านเราเท่านั้นเลยนะคะ ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีนะจ๊ะ accessory อย่างอื่นมีอีกค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้สไตล์แบบก้ามปูทองล้วนนะคะ ที่แปลกและแตกต่างก็คือก้ามปูหัวมังกรค่ะเริ่มหรือพระของใครที่ยังไม่โดดเด่นลองเติมหัวมังกรแบบนี้เข้าไปแล้วจัดจ้านแน่นอนค่ะจัดกันได้ที่รักษ์สิริคลองหลวงปทุมธานีนะคะ